แม้หนังของไมเคิล เบย์จะได้ชื่อว่าอัดแน่นไปด้วย Special Effect และ CGI แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วไมเคิล เบย์เป็นผู้กำกับหนังสายโอ s สคูลที่คลั่งไคล้การถ่ายหนังด้วยกล้องฟิล์ม และไม่ชอบการถ่ายหนังกับฉาก green screen สักเท่าไหร่ จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยครับ ที่ในทุกๆ 5 หรือ 6 ปีไมเคิล เบย์จะหวนกลับไปทำหนังแอ็คชั่นฟอร์มปานกลาง ที่ไม่เน้น CGI แต่ถ่ายทำกันในสถานที่จริง เรียกได้ว่ายิงกันจริงๆ ระเบิดกันจริงๆ โดยใช้ CGI แต่งภาพให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาอย่าง Ambulance เรื่องราวของโจรปล้นธนาคาร2คนที่ดันทำภารกิจผิดพลาด จึงต้องไปปล้นรถพยาบาลเพื่อหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และแม้ว่า Ambulance จะเป็นหนังแอ็คชั่นที่รีเมคมาจากหนังเดนมาร์กในปี 2005 แต่เมื่อมาอยู่ในมือของผู้กำกับไมเคิล เบย์ก็เชื่อได้เลยแหละครับว่า Ambulance จะต้องมีลายเซ็นของเขาปรากฏในหนังอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสูตรการเล่าเรื่องแบบหนังคู่หู ที่จะต้องมีสาวสวยอีกหนึ่งคนมาดึงดูดหนุ่มๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของหนัง ฉากการยิงปะทะที่ดุเดือดราวกับอยู่ในสมรภูมิรบ ฉากการระเบิดขนาดใหญ่ในย่านชุมชน และฉากการขับรถไล่ล่า ซึ่งมีหลายฉากที่ไมเคิล เบย์ถึงกับให้ยาย่าอับดุลมาทีน นักแสดงผู้รับบทเป็นวิลชาร์ปมาขับรถพยาบาลหนีเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจ LA กันจริงๆ โดยไม่มีการใช้นักแสดงแทนแต่อย่างใด ฉากการขับรถไล่ล่า ถือว่าเป็นฉากเด็ดที่มีในหนังแอ็คชั่นของไมเคิล เบย์เกือบทุกเรื่องครับ ซึ่งเทคนิคสำคัญที่ไมเคิล เบย์ใช้ในการกระตุ้นต่อมอะดรีนาลีนของผู้ชม ก็คือการเก็บ footage ฉากขับรถไล่ล่าจากมุมกล้องต่างๆ แล้วเอามาตัดสลับกันอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าแทบไม่มีช็อตไหนในฉากขับรถไล่ล่าที่ไมเคิล เบย์แช่ภาพทิ้งไว้เกิน 3 วินาทีเลยละครับ ยกเว้นฉากที่มีการสนทนา หรือฉากที่รถจะต้องมีการกระแทก หรือพุ่งชน ที่เบย์จะเปลี่ยนจากฉากไล่ล่าที่เต็มไปด้วยความฉับไว ให้กลายมาเป็นฉาก slow motion เพื่อให้ผู้ชมได้มีเวลาดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่รถกำลังปะทะกับสิ่งกีดขวาง ก่อนที่จะมีการระเบิด ซึ่งจะเป็นเสมือนจุดไคลแม็กซ์ของฉากนั้นๆ และในช่วงเวลานี้ผู้ชมจะได้สังเกตองค์ประกอบยิบย่อย ที่ดูแล้วจะรู้ได้ทันทีว่านี่คือหนังของไมเคิล เบย์ ไม่ว่าจะเป็นประกายไฟและเศษดิน หรือเศษเหล็กที่ฟุ้งกระจายขึ้นมาหลังการชนปะทะ อีกหนึ่งรูปแบบการปะทะที่เห็นกันได้บ่อยๆในหนังของไมเคิล เบย์ก็คือการขับรถพุ่งชนกระจก ฉากลักษณะนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้ชมยิ่งรู้สึกถึงความอันตราย แต่ยังทำให้ไมเคิล เบย์มีอิสระมากขึ้นในการจัดวางเฟรมที่ทำให้ผู้ชมยิ่งรู้สึกตื่นเต้น อย่างเช่นช็อตที่มีวัตถุพุ่งเข้ามาชนกระจก แล้วเศษกระจกก็กระเซ็นใส่กล้องราวกับกำลังพุ่งเข้ามาบาดหน้าผู้ชม ก็เป็นเทคนิคที่เห็นกันได้บ่อยๆในหนังของไมเคิล เบย์ ซึ่งองค์ประกอบยิบย่อยเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นประกายไฟและเศษกระจก ไม่ได้ปรากฏให้เห็นแค่เฉพาะฉากการขับรถไล่ล่าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงฉากแอคชั่นในทุกรูปแบบ ทั้งการต่อสู้ การยิงปืน หรือการระเบิด ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมาพร้อมกับโทนภาพสีฟ้า ที่จะช่วยขับเน้นให้แสงสีส้มของเปลวเพลิง และประกายไฟ ยิ่งโดดเด่นบนจอภาพยนตร์ขึ้นไปอีกหลายขั้น อีกหนึ่งองค์ประกอบที่เห็นกันบ่อยๆในฉากขับรถไล่ล่าของไมเคิล เบย์ก็คือรถบรรทุกครับ ผู้ชมรุ่นใหม่อาจคุ้นเคยกับรถบรรทุกในหนังของไมเคิล เบย์ในฐานะร่างแปลงของออปติมัส ไพรม์ แต่สำหรับผู้ชมที่ติดตามหนังของไมเคิล เบย์มาตั้งแต่ยุคแรกๆจะรู้กันดีครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นรถบรรทุกปรากฏขึ้นมาในหนังอีกสักพักก็จะมีใครสักคนจงใจทำให้สิ่งของบนรถบรรทุกคันนั้นร่วงลงมาบนถนนเพื่อเพิ่มดีกรีความน่าตื่นเต้นให้กับฉากขับรถไล่ล่า ไม่ว่าจะเป็นถังสารเคมีที่วิลสมิธโยนลงไปบนถนนก่อนที่จะยิงให้ระเบิดเพื่อสกัดรถของวายร้ายที่กำลังไล่ล่าพวกเขาใน Bad Boy รถบรรทุกน้ำที่ชอนคอนเนลลี่จงใจขับชนในระหว่างหนีการตามล่าของ FBI ใน The Rock ศพที่ตกลงมาจากรถขนศพ และฉากที่ตัวร้ายปล่อยรถยนต์บนรถเทรลเลอร์ลงไปบนถนนเพื่อขัดขวางการไล่ล่าของไมค์และมาคัสใน Bad Boy ภาค 2 และฉากที่2มนุษย์โคลนลินคอล์นและจอร์แดนปล่อยล้อรถไฟจากรถบรรทุกลงไปบนถนนในระหว่างหนีการจับกุมขององค์กรเมอริกใน The Island ฉากระเบิดก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่เห็นกันแทบทั้งเรื่องในหนังของไมเคิล เบย์ครับ และถ้าเป็นไปได้เบย์ก็มักจะเลือกถ่ายทำฉากระเบิดกันจริงๆเพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงความร้อนแรงและแรงกระแทกของระเบิดกันอย่างสมจริง อย่างเช่นฉากการระเบิดโรงเก็บเครื่องบินในช่วงไคลแม็กซ์ของ Bad Boy ซึ่งฉากนี้ผู้ชมอย่างเราเกือบจะไม่ได้ดูกันซะแล้วเพราะ Columbia Pictures ไม่ยอมอนุมัติงบให้เบย์สร้างฉากระเบิดฉากนี้ขึ้นมาเพราะต้องการประหยัดงบสร้างแต่เพราะไมเคิล เบย์อยากให้ฉากจบใน Bad Boy ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดเขาจึงยอมควักเงินส่วนตัว 25,000 ดอลลาร์เพื่อสร้างฉากนี้ขึ้นมาซึ่งต้องบอกว่าไมเคิล เบย์ตัดสินใจถูกจริงๆครับเพราะต่อมาฉากระเบิดโรงเก็บเครื่องบินฉากนี้ก็มักจะถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในฉากแอคชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดฉากหนึ่งในหนังของไมเคิล เบย์ แต่ในบรรดาฉากระเบิดในหนังของไมเคิล เบย์คงไม่มีฉากไหนที่จะสมจริงมากไปกว่าฉากนี้อีกแล้วครับฉากระเบิดคฤหาสน์ใน Bad Boy ภาค 2 ซึ่งคฤหาสน์ที่เห็นไม่ใช่ฉากที่ถูกเซตขึ้นมาและไม่ใช่ CGI หรือโมเดลจำลองด้วยนะครับแต่เป็นคฤหาสน์จริงๆที่มีมูลค่าสูงถึง40ล้านดอลลาร์ที่เจ้าของบ้านต้องการรื้อตัวอาคารทิ้งเพื่อเอาที่ดินไปแบ่งขายซึ่งเมื่อไมเคิล เบย์รู้ข่าวเขาจึงให้ทีมงานติดต่อเจ้าของบ้านเพื่อขอเป็นผู้ระเบิดบ้านหลังนี้ทิ้งเองเพราะต้องการเอา footage ไปใช้ใน Bad Boy ภาค 2การระเบิดคฤหาสน์มูลค่า40ล้านดอลลาร์หลังนี้จึงน่าจะเป็นการระเบิดวัตถุหรือสิ่งของที่มีมูลค่าสูงสุดในบรรดาหนังทุกเรื่องของไมเคิล เบย์เลยล่ะครับ อย่างไรก็ตามนี่ยังไม่ใช่ฉากระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในหนังของไมเคิล เบย์นะครับเพราะตำแหน่งนั้นตกเป็นของฉากโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ในภาพยนตร์เรื่องเพิร์ลฮาร์เบอร์ ซึ่งฉากนี้ไมเคิล เบย์เซตฉากระเบิดขึ้นมาที่ฮาวายโดยมีการนำน้ำมัน 4,000 แกลลอนแท่งไดนาไมต์700 แท่งและสายไฟ 2,000 ฟุตมาใช้สำหรับการระเบิดเรือรบของจริงที่ปลดระวางไปแล้วรวมถึงมีการนำเครื่องบินของจริงอีก 17 ลำมาเข้าฉากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ฉากนี้ โดยไมเคิลเบย์บอกว่านี่คือการถ่ายทำฉากระเบิดในภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และเขาก็ยังยืนยันด้วยนะครับว่าปริมาณระเบิดที่ใช้ในฉากนี้มีเยอะกว่าฉากระเบิดฐานทัพของโบเฟลในภาพยนตร์เรื่อง Spectre ที่ Guinness Book ได้ลงบันทึกเอาไว้ว่าเป็นการถ่ายหนังที่มีการใช้ปริมาณระเบิดเยอะที่สุดในโลก ในภาพยนตร์เรื่อง Pearl Harbor ไมเคิลเบย์ยังได้คิดค้นมุมกล้องแบบ Bird Eye ที่ติดตามระเบิด CGI ซึ่งถูกปล่อยจากเครื่องบินรบไประเบิดเรือ USS Arizona ซึ่งมุมกล้องในลักษณะนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่ง signature ของไมเคิลเบย์ที่เราได้เห็นเขาใช้อีกครั้งในภาพยนตร์เรื่อง 13 Hours ครับ ไมเคิลเบย์รู้ดีว่าลำพังแค่ฉากแอคชั่นต่อให้ยิงกันระห่ำหรืออัดฉากระเบิดเข้ามาให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่หากไม่มีตัวละครที่ผู้ชมพร้อมจะเอาใจช่วยหนังเรื่องนั้นก็คงล้มเหลวในการมัดใจผู้ชมและหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้หนังของไมเคิลเบย์ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ก็เพราะหนังของเขาสามารถเชื่อมโยงผู้ชมเข้ากับตัวละครนำในหนังได้สำเร็จ เราจะสังเกตว่าพระเอกของไมเคิลเบย์มักไม่ใช่ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบเขาจะเต็มไปด้วยข้อบกพร่องเหมือนกับคนทั่วๆไปหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นคนประเภทที่ไม่มีใครคิดว่าจะสามารถกอบกู้โลกได้
This is who you found to save the planet.
ไม่ว่าจะเป็นทีมขุดเจาะน้ำมันสุดเกรียนที่ถูกส่งขึ้นไปทำลายอุกกาบาตขนาดเท่ารัฐเท็กซัสที่กำลังจะพุ่งเข้ามาชนโลก นักเคมีที่แทบไม่มีประสบการณ์ออกรบภาคสนามแต่กลับถูกส่งให้ไปยับยั้งแผนการปล่อยอาวุธชีวภาพของผู้ก่อการร้าย หรือนักเรียนมัธยมสุดเงอะงะที่กลายมาเป็นหนึ่งในผู้ปกป้องโลกจากการรุกรานของหุ่นยนต์เอเลี่ยนฝ่ายเมกาทรอน และแม้ว่าหนังของไมเคิลเบย์จะเต็มไปด้วยผู้ชายที่มีนิสัยแข็งกระด้างแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะเผยแง่มุมด้านที่อ่อนโยนของตัวละครให้ผู้ชมเห็น อีกข้อที่น่าสังเกตก็คือตัวละครในหนังของไมเคิลเบย์มักจะมีปมดราม่าเกี่ยวกับพ่อลูกที่ห่างเหินกัน ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่พ่อที่รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้รับการนับถือจากลูกสาวในอาร์มาเกดดอน
Hi, Harry.
I have asked you repeatedly to call me Dad.
แดนนี่นักบินที่ถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อผู้เข้มงวดและชอบทุบตีใน Pearl Harbor เชนไดสันชายหนุ่มที่กำพร้าพ่อมาตั้งแต่อายุ 5 ขวบใน Transformers Age of Extinction
Year-old girl?
He took off when I was 5, but if I ever bump into him, I'll ask him.
ในภาพยนตร์เรื่อง The Rock ตัวละครสแตนลีย์ก็กำลังอยู่ในช่วงสับสนหลังจากที่รู้ว่าแฟนสาวกำลังตั้งท้องลูกที่เขาไม่ต้องการ
I'm pregnant.
Wow.
Is that all you're gonna say is wow?
ส่วนตัวละครเมสันก็เป็นชายชราที่ห่างเหินกับลูกสาวที่เขาแทบไม่ได้เลี้ยงดูเพราะโดนจับเข้าคุกมานานกว่า 30 ปี และสาเหตุที่ไมเคิลเบย์ชอบใส่ปมดราม่าเกี่ยวกับพ่อลูกเข้าไปในหนังของเขาก็เพราะตัวเขาเองก็มีปมฝังใจเกี่ยวกับครอบครัวเช่นเดียวกันเนื่องจากไมเคิลเบย์ถูกพ่อและแม่แท้ๆทิ้งไปตั้งแต่เกิดซึ่งก็ได้สร้างบาดแผลในชีวิตช่วงวัยเด็กของไมเคิลเบย์ไม่น้อยเลยทีเดียว
You made the right choice.
I decided I didn't want your child growing up without a father.
อย่างไรก็ตามไม่ว่าตัวละครของไมเคิลเบย์จะเต็มไปด้วยข้อบกพร่องขนาดไหนแต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าคนธรรมดาอย่างพวกเขาก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำเร็จได้เช่นเดียวกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่ไมเคิล เบย์ต้องการขับเน้นความเป็นฮีโร่ของตัวละคร เขาก็จะใส่ช็อตที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเข้ามาในหนัง ซึ่งเรียกกันว่า hero shot อันที่จริงมุมกล้อง parallax หรือช็อต dolly ที่เคลื่อนกล้องหมุนไปรอบๆตัวละครในลักษณะนี้ มีให้เห็นกันทั่วไปในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง และไม่ใช่เทคนิคใหม่อะไรนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ parallax shot ของไมเคิล เบย์แตกต่างจากหนังของผู้กำกับคนอื่น ๆ จนถูกเรียกว่า hero shot ก็คือ เบย์จะใช้มุมกล้องแบบเสย เพื่อขับเน้นอำนาจและความยิ่งใหญ่ของตัวละคร จากนั้นก็เคลื่อนกล้องด้วย dolly หรือ gimbal หมุนรอบตัวละครอย่าง slow motion ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับการหันหน้าของตัวละคร ซึ่งเบย์ได้คิดค้นเทคนิคนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในภาพยนตร์เรื่อง Bad Boy แล้วหลังจากนั้นฉากลักษณะนี้ก็กลายเป็นฉากเอกลักษณ์ของไมเคิล เบย์ที่ปรากฏในหนังของเขาแทบทุกเรื่อง อย่างไรก็ตาม ในบางครั้งเบย์ก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนกล้อง หรือจัดองค์ประกอบภาพให้แตกต่างออกไปบ้าง เพื่อสร้างความหมายใหม่ๆในเฟรมภาพ อย่างเช่นในภาพยนตร์เรื่อง Pearl Harbor ไมเคิล เบย์ใช้ parallax shot เพื่อเน้นถึงความสำคัญของเหตุการณ์ในหนัง มากกว่าจะเน้นความเป็นฮีโร่ของตัวละคร ใน Bad Boy ภาค 2 เบย์ได้ยกระดับการใช้ dolly หมุนรอบตัวละคร เป็นการใช้ dolly หมุนรอบเหตุการณ์ที่พระเอกและตัวร้ายกำลังยิงปืนปะทะกันแบบ 360 องศา ส่วนใน Transformer ไมเคิล เบย์ก็เพิ่มความหวือหวาด้วยการเคลื่อน dolly หมุนไปรอบๆ Optimus Prime ก่อนที่จะขยายวงไปหมุนรอบทีมออโตบอททั้งทีม ในฉากที่พวกเขาปรากฏตัวพร้อมกันเป็นครั้งแรก
Survival.
การสร้าง hero shot ในลักษณะนี้ ถือว่าเป็นลายเซ็นเฉพาะตัวของไมเคิล เบย์จริงๆครับ ถึงขั้นที่ในภาพยนตร์เรื่อง Bad Boy for Life แม้ไมเคิล เบย์จะไม่ได้เป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ แต่ในฉากงานแต่งงานของลูกสาวมาคัส ไมเคิล เบย์ก็ได้ลงมากำกับฉากที่เขามา cameo ด้วยตัวเอง และเขาก็แซวตัวเองด้วยการเคลื่อนกล้องแบบ hero shot ในสไตล์ของเขาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว
Known as.
ต้องบอกว่าเทคนิคการสร้างฉากแอคชั่นของไมเคิล เบย์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฉากขับรถไล่ล่าที่เน้นการตัดต่อแบบฉับไว ฉากระเบิดที่จัดวางองค์ประกอบภาพได้อย่างแม่นยำ รวมถึงรูปแบบการเคลื่อนกล้อง เพื่อสร้างความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในภาพยนตร์ ได้ถูกนำไปวิเคราะห์และศึกษากันอย่างจริงๆจังๆ ถึงขั้นมีการบัญญัติวิธีการสร้างฉากแอคชั่นในลักษณะนี้ว่า Bayhem ซึ่งปีเตอร์ ดีบรูคนักวิจารณ์อาวุโสของนิตยสารวาไรตี้ก็มีความเห็นว่าหนังแอคชั่นของฮอลลีวูดหลังทศวรรษ 2000 เป็นต้นมาล้วนซึมซับวิธีการสร้างฉากแอคชั่นแบบ Bayhem มาไม่มากก็น้อย แม้แต่ผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนก็ยังเคยออกมากล่าวชื่นชมถึงวิธีการออกแบบช็อตเพื่อสร้างฉากแอคชั่นของไมเคิล เบย์ เช่นเดียวกับสตีเวน สปิลเบิร์กก็เคยเอ่ยปากชมว่าไมเคิล เบย์เป็นผู้กำกับที่มีสายตาแหลมคมในการเล่าเรื่องด้วยภาพ และการจัดองค์ประกอบที่ซับซ้อนเข้ากับการเคลื่อนไหวของกล้อง เพื่อสร้างฉากระทึกใจได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกได้ว่าแม้หนังของไมเคิล เบย์จะถูกนักวิจารณ์จงเกลียดจงชังมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าในแง่ของการสร้างฉากแอคชั่นแล้วเราก็ไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธความสามารถของผู้กำกับคนนี้จริงๆครับ